สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าออนไลน์แนวหน้าทีวีนะคะ ทางช่อง YouTube ของเรา และวันนี้ ดิฉันอัญชลีพลีลักษณ์อยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในช่วงแนวหน้าฟรอนต์ไลน์นะคะ วันศุกร์หน้าคุณวิทยามุตตมระก็จะกลับมาประจำเก้าอี้ตัวนี้เหมือนเดิม แต่เช้าวันนี้คุณทะเกิงมาพร้อมกับแขกรับเชิญค่ะ
ครับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรครับ
ค่ะ และอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรื่องนี้ร้อนมากเลยค่ะ
ครับเป็น <laughs> นักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศที่พวกเรารู้จักกันดีเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยเป็นรองศาสตราจารย์มานานมากนะ
เขาไม่ได้ไปแคลิฟอร์เนีย
<laughs> อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณปออัญชลีครับคุณทะเกิงสมทรัพย์ครับ
ค่ะเชิญพี่เกิงเลยค่ะ
ครับ อาจารย์ครับเหตุการณ์ที่ทรัมป์โดนลอบยิงเนี่ยนะฮะลอบสังหารพยายามลอบสังหารเนี่ยเช้าวันนี้มีอัปเดต ยังไงบ้างครับ
ครับขณะนี้ประเด็นแรกก็เกี่ยวกับตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ข้อมูลก็ทยอยออกมาอาจจะช้ากว่าที่หลายคนคาดการณ์นะครับแต่ก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับก็ ชัดเจนขึ้นว่าอาจจะลงมือปฏิบัติการคนเดียวนะครับ
ครับ
เปลี่ยนไปจากที่ตอนแรกตำรวจตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมี คนอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็ยืนยัน กันไปแล้วนะครับว่าเป็นการปฏิบัติการคนเดียวนะครับสองก็คือว่าตรวจสอบในข้อมูล
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลหรือว่าโซเชียลมีเดียทั่วไปก็ยังไม่พบอะไรที่ เป็นปัจจัยก่อเหตุชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วกำลังตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นประวัติส่วนตัวอย่างเช่นลงทะเบียนเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันนะครับเมื่อ 2-3 ปีก่อนแต่ก็บริจาคเงินให้กับกลุ่มฝ่ายซ้ายอย่างที่เป็นข่าว
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถูกรังแกในตอนเรียนหนังสือเป็นคนที่เก็บตัวเงียบเรียบร้อยนะครับทำงานใน สถานที่พักฟื้นนะครับ
อืม
ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะครับแต่ข้อสังเกตอีก
ครับ
2-3 ข้อคุณปองครับคุณตะเกิงครับที่คนยังคาใจอยู่ว่า
ค่ะ
อาวุธปืนของพ่อเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอาวุธปืนที่มีอานุภาพค่อนข้างสูงเนี่ยเอาเข้าไปในพื้นที่ที่ถึงไม่ใช่เป็นพื้นที่ควบคุมก็จริงแต่ก็ใกล้พื้นที่ควบคุมมาก100 เมตร120 เมตรเท่านั้นเองนะครับและสามารถที่จะยิงนะครับใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่วพอสมควรนะครับอายุ
ครับ
20 เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังคุณตะเกิงคุณปองคงจะไม่สามารถยิงปืนพวกนี้ได้ถ้าไม่ใช่มีการฝึกซ้อมหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช้อาวุธนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเลยครับ
ครับ อาจารย์ฮะเขาจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วไปในสหรัฐไหมครับก็คือพกปืนไปยิงคนเล่นเนี่ยที่มันมีเหตุการณ์ก่อการยิงกันต่างๆด้วยความแบบมันเป็นปัญหาส่วนตัวแล้วเที่ยวนี้ขอยิงประธานาธิบดีหรือว่าอดีตประธานาธิบดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่า ผมจำไม่ได้ว่าผมได้ยินจากไหนเนี่ยที่เสื้อที่เขาใส่อะ เสื้อที่เขาใส่มันเหมือนกับเป็นสนามยิงปืนหรือเปล่าอันนี้ผมฟังจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะฮะอาจารย์มันจะเป็นประเภทมนุษย์โรคจิตที่เที่ยวยิงคนกราดยิงในโรงเรียนกราดยิงในลาสเวกัสแบบนั้นไหม
ใช่ครับ ครับครับก็ตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับ อาจจะต้องแยกแยะคนที่เข้าไปกราดยิงเพื่อนนักเรียนด้วยกันหรือว่าครูบาอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยก็ดีที่โรงเรียนมัธยมประถมก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากความรู้สึกคับแค้นใจนะครับไม่สามารถเข้ากับใครได้แล้วก็คนเหล่านี้ก็เก็บตัวแต่เรียนหนังสือเก่งนะครับ
ค่ะ
มีหลายกรณีที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็นิยม การแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงนะครับตามแนวของ สื่อสมัยใหม่ที่เขารับชมนะครับแต่ก็ไม่เคยมีประวัตินะครับไม่เคยมี การกระทำครั้งเดียวนะครับบางกรณีก็สังหารสมาชิกในครอบครัวนะครับมีกรณีหนึ่งก็สังหารย่าของตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปสังหารเพื่อนที่โรงเรียนทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในกลุ่มแรกก็คือ เรื่องส่วนตัวความคับแค้นต่อบุคคลแล้วก็กลับไปจัดการกับกลุ่มบุคคลที่ตัวเองคิดว่าเป็นสาเหตุ
อืม
อืม
นะครับแต่กลุ่มที่สองก็คือที่คุณตะเกิงพูดนะครับคุณปองครับเป็นกลุ่มที่ต้องการ แสดงจุดยืนทางการเมืองนะครับเห็นว่ากรณีนี้ที่พูดกันมากที่สุดก็คือเห็นว่าสื่อนำเสนอว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยต่อสหรัฐอเมริกานะครับต่อระบบนะครับของสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นนโยบายการหาเสียงของพรรคเดโมแครตซึ่งทำให้พรรคเดโมแครตต้องดึง
ครับ
นโยบายหาเสียงแบบนี้ออกหมดตอนนี้นะครับแล้วก็ปลดคนที่ยังไม่ฟังการหาเสียงโจมตีประธานาธิบดีทรัมป์แบบนี้อีกนะครับ
อืม ครับ
ก็สร้างปัญหาให้กับพรรคเดโมแครต2ชั้นนะครับชั้นแรกก็ทะเลาะกันขัดแย้งกันแล้วก็
อืม
เห็นแตกต่างกันในเรื่องว่าใครควรจะมาเป็นผู้สมัครแข่งขันแทนประธานาธิบดีโจไบเดนถ้าเป็นไปได้นะครับสองก็ต้องมาแก้ปัญหาให้กับประธานาธิบดีทรัมป์อดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสองปัญหาแต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ยคุณตะเกินครับก็น่าสนใจนะครับว่าเขาได้รับข้อมูลอะไรทางด้านการเมืองนะครับแล้วก็ทางด้าน
อืม
ความรุนแรงเขาฝึกซ้อมอาวุธแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนี่เดายากที่สุดเลยครับ เป็นโลนวูฟต้องการเรียกร้องความสนใจจากสื่อมวลชนจากดาราฮอลลีวูดในกรณีของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนที่จะโดนลอบสังหารเมื่อปีค.ศ.
ค่ะ
ครับ
1981 นะครับก็นายจอห์นฮิงคลีย์ตอนนี้ก็อายุ 60 กว่าแล้วนะครับ
อืม
ยังอยู่ในการคุมขังก็กรณีนั้นต้องการฆ่าสังหารประธานาธิบดีเรแกนเพราะว่าจะเรียกร้องความรักความสนใจจากนักแสดงฮอลลีวูดชื่อโจดี้ฟอสเตอร์นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็สรุปว่า3กลุ่มนี้ครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ตำรวจยังพยายามค้นหาที่มาที่ไปอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะอาจารย์ที่เขาคุยกันมาในตลอด2วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นการด้อยค่าเขาเกินไปพูดถึงประเด็นทรัมป์การละคร
ที่
อาจารย์ก็คงจะได้ยินมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าคือเราดูจากบริบทรอบด้าน
ครับ
ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดใดคือหนึ่งไปที่เสื้อกรออีกหนึ่งคือเฉียดหูท
ครับ
รัมป์ยังคงพยายามที่จะโบกไม้โบกมือพยายามที่จะชูไม้ชูมือแต่คนข้างหลังนี่แบบ
เขาก็ตะโกน
มัน
USA นะ
อ่า
คนข้างหลังที่อยู่หลังทรัมป์เนี่ยพอทรัมป์ชูมือขึ้นแล้วร้อง fight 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 ข้างหลังก็ USA ลุกขึ้นเลยนะ
คือแต่มันแปลกไงเพราะถ้ายินเสียงปืนทุกคนต้องวิ่งหนีมาฮะ
ก็ไม่แน่ใจอาจารย์สังเกตตรงนี้ไหมฮะ
อ่า
ครับครับครับก็รูปภาพที่มีกระสุนเฉียดหูนั้นของ CNN นะครับสำนักข่าว CNN ก็เป็นรูปภาพที่หลายคนได้ดูนะครับว่าการพิสูจน์วิถีกระสุนเหล่านี้ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับว่ายิงมาจากไหนอย่างไรนะครับแล้วก็คงไม่ยากนะครับคุณตะเกินคุณปองครับเรื่องการพิสูจน์วิถีกระสุนมีภาพถ่ายเยอะมากจากหลายมุม
อืม
ใช่
ทั้งสด ทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้คนมีกล้องกันเยอะกล้องก็ดีๆทั้งนั้นที่อยู่ในมือนะครับก็ไม
ใช
ครับ
่
่ยากอะไรแต่ว่า เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่ นาทีนี้เองนะครับที่ปรึกษาระดับสูงของพรรคเดโมแครตได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ปล่อยข่าว นะครับ
อืม
ในเรื่องทฤษฎีสมคบคิดนะครับนายรีดฮอฟแมนนะครับก็ออกมาขอโทษว่าที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ปรึกษาพรรคนะครับเขาก็ขออภัยแล้วก็
อ๋อ อืม อืม
มองว่า เขาไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องสมคบคิดแล้วนะครับก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
ลอบสังหารนะครับและไอ้เรื่องก็เป็นความพยายามในการที่จะลดความปั่นป่วนลงในเรื่องของ
เป็นเรื่องลอบสังหารอืม ค่ะ
ความน่าสงสัย แล้วก็เครดิตของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งก็ห้ามไม่ได้ครับคุณปองครับ
แข่งขันทางการเมือง
คุณพระเกินครับยังไงคนก็ยังส่วนนึงก็ยังเชื่ออยู่ว่าเอ๊ะมันชอบมาพากลอยู่ครับ
เออ
ครับเพราะว่าเที่ยวนี้มันมีคนเสียชีวิตด้วยมันจะแบบเป็นละครที่รุนแรงเกินไปมั้ง
ฮะ ค่ะค่ะใช่
อาจารย์ฮะ
ครับ
ผลจากการ ความรุนแรงเที่ยวนี้มันจะส่งผลต่อการหาเสียงยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
คะแนนนิยมของทรัมป์คะแนนนิยมของไบเดนเนี่ยหลังจากเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงมีใครเริ่มทำโพลออกมาอย่างฮะ
ครับก็มีบ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับประเด็นแรกคือผลกระทบเนี่ยมีแน่นอนตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะครับการที่ประธานาธิบดีไบเดนสั่งให้หยุดแล้วก็ดึงนะครับ โฆษณาการหาเสียงโจมตีประธานาธิบดีทรัมป์ออกหมดเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือช่วยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับไม่ให้โดนโจมตีเนี่ยแล้วก็ต้องทำนี่ก็มีผลกระทบกับพรรคเดโมแครต
ครับ
โดยตรงนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้เองประธานาธิบดีไบเดนก็ได้คุยกับทางที่ปรึกษาของพรรคว่าจะเอาไงดีจะเดินหน้าหาเสียงแบบไหนต่อดีก็ยังสรุปกันไม่ได้เลยครับว่าจะเดินหน้าหาเสียงโจมตีทรัมป์แบบไหนนะครับต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นผลแล้วก็นำมาสู่เรื่องของการปลดนะครับ
อืม
คณะทำงานหลายคนนะครับที่ยังเดินหน้าโจมตีทรัมป์อยู่นะครับทั้งทางด้านส่วนตัวแล้วก็ทางด้านนโยบายแล้วก็ขณะนี้ก็อาทรัมป์ต้องออกประธานาธิบดีไบเดนต้องออกมาแถลงต่อประชาชนนะครับให้ลดอุณหภูมิลดการเผชิญหน้าลดความรุนแรงแล้วเขาใช้คำพูดว่าป้องกันไม่ให้การเมืองสหรัฐกลายเป็นทุ่งสังหารนะครับเขา
อืม
อ๋อ
ใช้คำว่า killing field
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ในมุมกลับก็ช่วยให้ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ลอยลำนะครับเข้าไป
อืม
ในเป็นตัวแทนที่ชอบธรรมของพรรครีพับลิกันมากขึ้นในวันนี้ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในที่ประชุมอยู่นะครับ
ครับ
ก็นั่นก็คือผล
อืม
กระทบตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆแต่แน่นอนนะครับทางฝั่ง
อืม
อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะต้องคิดให้ดีว่าการเดินหน้าชูกำปั้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วนะครับของการต่อสู้ เพื่อที่จะ ทำให้ ตัวเองได้คะแนนนิยมมากกว่านี้จะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ใน แง่แรกคนที่สนับสนุนก็ยังสนับสนุนต่อไปแต่ว่าบางคนก็อาจจะเปลี่ยนใจมองว่าประธานาธิบดีทรัมป์เข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ ไม่รักตัวกลัวตายต้องการทำให้อเมริกันเข้มแข็งอันนี้เป็นคำพูดของ ผู้นำทางความคิดหลายคนที่ออกมาเมื่อคืนนะครับคุณปองครับ
ครับ
อืมอ
คุณเกินืครับดารา
ม
อืม
หลายคนนะครับฮอลลีวูดนักร้องลูกทุ่งมีชื่อเสียงเยอะมากออกมาบอกว่านี่แหละครับตัวอย่างของอเมริกันที่แท้จริงเลือดอาบหน้ายังชูกำปั้นได้อีกนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่ สนับสนุนมากขึ้นแต่ฝ่ายที่ไม่สนับสนุนก็บอกว่านี่แหละครับคือตัวอย่างของความรุนแรงนะครับแล้วก็ยังเชียร์ให้มีการเผชิญหน้ากันอีกเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่นิ่งแล้วเลือกแล้วก็คงไม่เปลี่ยนแต่ว่าในรัฐที่แกว่งๆหรือว่า swing state ที่เขาเรียกกันนะครับวิสคอนซินที่ประชุมใหญ่ในเมืองมิลวอกกี้วันนี้
ค่ะ
รัฐมิชิแกนเพนซิลเวเนียพวกนี้หลายหมื่นคนนะครับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใครแล้วผลการสำรวจที่คุณตะเกิงถามก็คงจะออกมาวันนี้พรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เพราะขณะนี้ใกล้เคียงกันมากจะทำยังไงก็คะแนนใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้อาจจะเป็น game changer หรือว่าเป็นตัวพลิกสถานการณ์ไปเลยนะครับแล้วก็คงไม่มีเวลาแก้แล้วนะครับเดี๋ยวอีก ไม่ถึง20วันเองครับ
ค่ะอืม
ครับทีนี้เนี่ยอาจารย์อย่าง ย้อนกลับมาเมืองไทยนิดหนึ่งนะอาจารย์พอหลังจากที่มันเกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ยไอ้ความรุนแรงในการที่จะด่าทอกันในอเมริกาเนี่ยที่จะไปกระตุ้น ผมไม่แน่ใจว่าไบเดนเนี่ยอาจจะมองว่าที่ถอดออกเพราะว่าถ้า ไปลุยทรัมป์มากๆเนี่ยคะแนนทรัมป์ยิ่งไปไกล <laughs> หรือว่าเขาถอดออกเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดทุ่งสังหารเนี่ยย้อนกลับมาเมืองไทยนิดหนึ่งอาจารย์เราเคยมีการปะทะกันทางความคิดพูดจากันแบบทะเลาะกันเนี่ยหนักเลยนะฮะ มันเป็นบทเรียนอะไรสำหรับเมืองไทยบ้างไหมฮะเหตุการณ์นี้ฮะ
ครับง่ายนิดเดียวเลยครับไปดูความเห็นในรายการของคุณปองของคุณตะเกิงไปดูความเห็นของทุกรายการในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสหรัฐเรื่องจีนเรื่องการเมืองภายในเรื่องนโยบายต่างๆแต่ริ้วรอยของความขัดแย้งยังไม่หายเลยครับคุณปองครับ
ครับ
คุณ
ค่ะ
ตะเกิงครับแต่ว่าจะลงไม้ลงมือกันใช้กำลังแบบสหรัฐหรือไม่นี่เราก็หวังว่าจะไม่นะครับแล้วก็มีบทเรียน นะครับที่ยังไม่จบลงด้วยซ้ำนะครับยังมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับออกกฎหมายแล้วก็ ดำเนินการอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่า มันบาดลึกเข้าไปมากครับแล้วก็ซึมลึกทุกวันทุกชั่วโมง
อืม
นะครับความแตกแยกเหล่านี้แล้วก็ อยู่ในสื่อซึ่งขณะนี้สื่อก็กลายเป็นจำเลยในกรณีของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไปแล้วนะครับคุณเตือนครับ
อืมใช่ใช่
อืม
มีการกล่าวหาสื่อตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วว่าสื่อนี่แหละครับทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์โดนทำร้ายนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันสื่อก็บอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์นี่แหละครับเป็นตัวก่อเหตุ นะครับ
<laughs>
อืม
พูดจานะครับผิดจากข้อเท็จจริงไป แทบทุกครั้งแล้วก็มีการตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เห็นชัดนะครับว่าคลาดเคลื่อนทั้งสองฝ่ายแต่ว่าบางฝ่ายก็บอกว่าที่หนักหนาสาหัสก็เป็นฝ่ายของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะครับทั้งหมดเหล่านี้ยังแก้ไม่ได้เลยครับคุณตะเกิงครับมัน
อืม ครับ
นอกจากจะบาดลึกมันซึมลึกทุกชั่วโมงทุกวันตอกย้ำ ในรูปแบบที่เราเองก็นึกไม่ถึงเพราะเราไม่ได้ไปตามดูว่าคนรุ่นใหม่เขาดูอะไรกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเวลาเขาให้ความเห็นก็ดีหรือว่ากดแชร์กดไลค์ก็ดีเยอะมากครับพลังเหล่านี้ครับแล้วก็พลังเหล่า
ครับ
ค่ะ
นี้อาจจะระเบิดออกมาเป็นระยะระยะก็ต้องแก้กันไปแล้วก็ หน้าที่ของประธานาธิบดีคนใหม่คุณปองฮะ
ค่ะ
คุณเกิดครับคงไม่ต้องแก้เศรษฐกิจก่อนหรอกครับคงแก้เรื่องนี้ครับว่าไม่ให้เกิดเป็นทุ่งสังหารยังไงไม่ให้มันบาดลึกกว่านี้ซึ่งจะยาก
ค่ะ
ครับ
มากนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องแก้เศรษฐกิจก็จะตามมาเป็นเรื่องที่สองที่ยากลำบากพอสมควร
ครับ
ซึ่ง ทางอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็แถลงแล้วนะครับว่าเขาจะขึ้นกำแพงภาษี นะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เขาจะปกป้องตลาดสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ไอ้นี้ก็จะกลายเกิดความปั่นป่วนในตลาดเสรีค่อนข้างมากเหมือนกันครับ
ครับ
อื
ทีนี้เนี่ยอาจารย์ไอ้ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย
ม
เหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับหลายคนก็พูดว่าพลวัต หรือว่าพลังเสริม นะครับ ของสองท่านที่คุกคีกันมาขณะนี้ไปอยู่ที่ในมือของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เยอะเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเล่นพลังเสริมจะเสริมพลังนี้ยังไงให้ส่งไปถึงตอนเดือนพฤศจิกายนให้ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งทางฝั่ง ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยมีภัยที่คุกคามตัวเองก็คือสุขภาพอนามัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ยิ่งไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ยิ่งอ่อนแรงลงมากเท่านั้น
ค่ะ
นะครับก็จะไม่ต้องทำอะไรอย่างในการโต้วาทีครั้งแรกที่ยืนดูเฉยๆ
ครับ
ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนดูประธานาธิบดีไบเดนเฉยๆก็คะแนนเสียไปอยู่แล้วนะครับนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังเป็น ประเด็นซึ่ง คงต้องดูเป็น สัปดาห์ไปเลยครับคุณตะเกิงครับ
ครับอันนี้เนี่ยนะอันหนึ่งที่เขาวิจารณ์กันมากก็คือ การทำงานของพวก Secret Service เนี่ยนะฮะ
อืม
ที่ถูกโจมตีหนักว่าพลาด แล้วก็มีการพูดถึงไอ้ Cyber Security อะไรสักอย่างนี้อาจารย์มันเป็นยังไงฮะ
ครับครับขณะนี้ก็โดนตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับ
ครับ
โดยทางสภาโดยทางฝั่งรีพับลิกันก็ผลักดันเรื่องนี้นะครับจริงๆหน่วยรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีเนี่ยนะครับได้รับคำขู่ต่อชีวิตประธานาธิบดีรายวันถ้าอ่านจากหนังสือที่เขาออกมาเขียนตอนที่เขา ปลด เกษียณหรือปลดประจำการเราเขาก็รายงานชัดเจนนะครับแล้วก็เราก็มีข้อมูลในระบบชัดเจนว่าแต่ละวันเนี่ยเป็นร้อยเป็นร้อยรายเลยนะครับที่ประธานาธิบดีโดนขู่แล้วก็เขาก็เข้าไปตรวจสอบคน
อืมใช่
7,000 คนSecret Service เนี่ยตรวจสอบเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งที่เห็นว่าเขาก็ไม่ได้ย่อหย่อนนะครับและประเด็นที่สองคือการเข้าถึงพื้นที่ ก่อเหตุ 43 วินาทีเท่านั้นเองที่เขาสามารถจัดการกับผู้ต้องสงสัยได้ก็ไม่ได้ช้านะครับแต่ที่ช้าคือว่า
อืม ใช่
อืม
กำลังอาจจะไม่พอที่จะ ขยายแนวป้องกันเขตปลอดอาวุธนะครับในวิสคอนซิน นะครับ ที่ประชุมตอนนี้ก็เป็นเขตที่พกอาวุธได้นะครับและก็รอบๆที่ประชุมที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ยังพกอาวุธกันอยู่เลยนะครับเป็นสิทธิขั้น
ครับ
ค่ะ
พื้นฐานของสหรัฐในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นกำลังมันน่าจะไม่พอแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปบนหลังคาหรือว่าที่สูงทุกตึกนะครับ
อืม
ค่ะ
และตึกนั้นก็อยู่ใกล้มากเกินไปอันนี้เป็นความหละหลวม นะครับแล้วก็
อืม
ตรงนี้เป็นข้อสังเกตซึ่งทางฝั่งอดีตประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเขาขอกำลังเพิ่มแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็โดนโต้กลับจาก Secret Service ว่าไม่จริงเพราะฉะนั้นข้อจริงเหล่านี้เราไม่ทราบเลยครับเราอยู่ตรงนี้แต่ว่าการสอบสวนจริงๆก็อาจจะทำให้เราเห็นข้อเท็จจริงมากขึ้นแต่ว่าถ้าดูจากประสบการณ์ นะครับการวางกำลังอย่างกรณีของชินโซอาเบะของญี่ปุ่นก็ไม่พอนะครับที่จะอยู่ข้างหลัง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ข้างหลังก็สามารถตะครุบตะปบได้นะครับ
ครับแต่นั่น
ในกรณีของ ผู้นำของ ยุโรปที่เพิ่งโดนลอบสังหารแล้วเพิ่งกลับมาใหม่ก็ชัดเจนนะครับว่ามันมีช่องว่างอยู่แล้วคนก็เข้าไปประชิดตัวเกินไป
ครับ
แล้วก็การ ดักฟังการใช้ระบบไซเบอร์ตรวจจับต่างๆก็อาจจะไม่ ถี่พอหรือว่าคนไม่พอที่จะติดตามเบาะแสเหล่านี้ทั้งหมดเหล่านี้ยังเป็นเรื่องสันนิษฐานอยู่ครับคุณตะเกินครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับอย่างกรณีที่มีการพูดถึงกันว่าถึงขั้นต้องมี sniper คุ้มครองอดีตประธานาธิบดีหาเสียงเนี่ยแสดงว่าไอ้บรรยากาศความขัดแย้งที่เอากันถึงชีวิตเนี่ย มันมีมาตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็แล้วก็เป็นกรณีที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ ที่โดน เข้าใจว่าโดน ยิงโต้กลับเขาเรียกว่าหน่วยเคาน์เตอร์ นะครับ counter force ก็เป็นหน่วยที่เป็นพลเล่นปืนนะครับระยะยาวไม่ได้ขึ้นไปบนหลังคานะครับด้วยปืนพกสั้นนะครับเข้าใจอย่างนั้นดูรูปนะครับที่ขึ้นไปนั่นก็คือหลังจากที่ถูกสังหารแล้วก็มีนะครับแต่จะมีพอหรือไม่
ครับ ครับ อืม
พยานในเหตุการณ์บอกว่าเขาได้แจ้งว่ามีคนอยู่บนหลังคาพร้อมอาวุธเนี่ยเป็นเวลา 1-2 นาทีด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะกลายเป็นประเด็นที่ต้องสอบสวนครับคุณตะเกินครับ
ครับครับ
ค่ะ
เราหวังว่าต่อไปก็คงไม่มีการหุ้มเกราะหรือว่า
ฮะ
บันพูดบนอะไรนะเหมือนโป๊ปอะฮะ
ฮะฮะ
ใส่ กระจกกันกระสุน
ใช่ใช่ค่ะโอเค
คือหลังจากนี้จะไม่น่าเกลียดนะครับคุณตะเกินคุณปองครับแต่ว่าถ้าทำก่อนเนี่ยมันจะเสียคะแนนเสียงในความคิดของนักการเมืองว่าไม่ใกล้ชิดประชาชนรักตัวกลัวตายพวกผมมาฟังคุณยังไม่มีเกราะเลย
ครับ อ๋อ อ่า
นะครับ
อ่าอ่า
คุณอยู่ในตู้อยู่ในเกราะไม่เลือกดีกว่านักการเมืองกลัวที่สุดนะครับตรงนั้น
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ยอมอยู่ในกระจกกันกระสุนและบางกรณีไม่ยอมใส่เสื้อกันกระสุนด้วยซ้ำ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เป็นฝันร้ายครับของหน่วยรักษาความปลอดภัยของทุกประเทศครับ
ครับ
อืม
ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวรอฟังว่าถ้ามีโพลออกมาว่าสำรวจความนิยมหลังจากเหตุการณ์นี้เป็นยังไงนี่คงจะได้เห็นภาพอะไรชัดนะครับอาจารย์นะ
ค่ะ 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 กราบขอบคุณมากค่ะอาจารย์ปณิธานค่ะค่ะสวัสดี
ครับ ยินดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ